โอ้ยมันตอบยากอะหนูว่าหนูหนูไม่สวยหรือเปล่า
เหงาไหมเหงาไหม
ว้า
ไม่มีแฟน
สวย
ถ้าหนูไม่สวยหนูมองไปฝั่งฝั่งซ้ายมือลูก
แรงมาก
ทำไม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 เราถึงปล่อยให้เราโสดขนาดนี้ลูก
ไม่มีแฟนเหรอ
เฮ้ย
ก็ก็คิด
ร้องไห้
น้ำตาไหลบ้าเนี่ยอ๋อ
จะร้องไห้เลยเหรอ
มันโดนเนาะ
ก็ มันโดนมันก็มันก็ ก็แปลกมากที่พออายุจะสามสิบแล้วเหมือนมันรู้สึกว่ายิ่งยิ่งหาอะไรที่ลงตัวกับเราได้ยากอย่างเงี้ยค่ะ
ตามลูกทุกคนจะได้รู้ว่าเรา
ไม่ไขว่คว้าแล้วเหรอ
ทุกคนจะได้เห็นน้ำตาในในตาเราใช่
เออ
แล้วมุกมันไม่ไขว่คว้าแล้วเหรอพอใกล้สามสิบอ่ะ
ป่ะ มันมุกว่ามันแบบว่าคิดมากขึ้นเยอะเลยเพราะว่าเพราะว่าเราก็อายุเริ่มเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ จริงๆเรากลัวหรือเรากังวลอะไรไหมกับเรื่องความรักณวันเนี้ย
อืม อืมจริงๆไม่ได้กลัวและกังวลอะไรแต่ว่าคิดว่าไม่ค่อยมีเวลา มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมุกก็ทำงานเยอะเราไม่มีเวลาที่จะแบบ เหมือน ศึกษาใครขนาดนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
มีเพื่อนๆเขามีชงให้เราไหมแบบว่าหนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนเพื่อนก็เพื่อนเพื่อนก็มีชงแต่เพื่อนเพื่อนก็สกรีนเยอะ
เอออ๋อก็
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผิดผิดที่เพื่อนอีก
ก็คือต้องผ่านสายตาเพื่อนก่อนเลย
ใช่ก็ก็โสดอยู่อย่างงี้เพราะว่าเพราะว่าเพื่อนกันซีน
ไว้
ไม่แต่ว่าเพื่อนมีไปหมดแล้ว
เออแต่เพื่อน
เพื่อนพี่แบบ
เพื่อนไปหมดแล้วหรือว่า
ไง
ไม่แบบเพื่อนนินิชาอย่างเงี้ยก็คือแบบว่า
อ๋อ
คนก็ทักมาหาเราเยอะเหมือนกันว่าแบบว่าเฮ้ยชอบเขาเราก็สกรีนเหมือนกันก็กันซีน
จะจีบนิชา
อ๋อ
กันไปกันมา
อ๋อแสดงว่ามีคนมาดิวผ่านเราเพื่อที่จะแบบว่าเป็นสะพานไปจับนิชา
จีบนิชาอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรโอบก็คือเขาสวยอ่ะ
อ๋
เราก็
เออ
อเราก็สวย
สวย
ก็เนี่ยสกรีนให้กันอยู่เงี้ยไม่มีไม่มีใครมี
อ่ะไม่งั้นถ้าคนมาจีบนิชาเราต้องสกรีนยังไงบ้างให้เหมาะกับเพื่อนเรา
ต้องดูเยอะหน่อยเออหลายๆอย่างเงี้ยต้องแบบต้องต้องต้องเป็นคนคนดีคนจริงใจน่ารักกับเพื่อนอย่าง
เออ อุ๊ย
คิดว่า
เงี้ย
แล้วสเปคเพื่อนเราเป็นยังไงสเปคเพื่อนเรา
ใครเนื้อหอมกว่ากัน
สเปคเพื่อนเราเหรอ ชอบคนแบบ อุ้ยไม่รู้ไปเขาไปตอบเอง
เอ้า มันจะรู้
<laughs> ไม่ไม่เพราะว่าเมื่อกี้อะเพราะว่าเมื่อกี้อะเป็น feel แบบว่าเริ่มเหมือนคุยกับพี่พี่แล้วก็เริ่มเมาท์มอยอะก็เริ่มแบบ
อ่า
จะ
กลัวหลุดกลัวหลุด
อ่ะ
คิดว่าใครเนื้อหอมกว่ากัน
เปล่าหรอกให้เขาตอบเองว่าเรื่องของเขาไง
อ่ะแล้วแล้วแล้วถ้าเขาว่ามาจีบผ่านเราสมมติอ่ะ
แล้วคิดว่าใคร
สมมุติถ้าเกิดเขามาเพื่อนเรามาจีบผ่านเพื่อนเราเพื่อมาจีบเราเราต้องบอกเพื่อนเราไหมว่าเฮ้ยปล่อยปล่อยมาบ้างเถอะ
ไม่เออไม่ต้องคัดเยอะ <laughs> พูดเล่นก็
มันมีมั้ยมันมีมั้ยหรือว่า
มุกคิดว่าก็ ก็ถ้ามุกคิดว่าถ้าเพื่อนไม่แนะนำก็อาจจะแปลว่าไม่ไม่เลิศอย่างงี้ไงเออ
เอ อแสดงว่าเราไว้ใจเพื่อน
ใช่เพื่อนก็ไว้ใจเรา
เออ
ก็เลยไม่มีเลยเพราะว่าเพื่อน
ก็คือถือคติ ถือคติให้เพื่อนหาแฟนให้
ก็เฮ้ยจริงๆการที่แบบว่ามีคนแนะนำมาอย่างเงี้ยมันก็เหมือนมีการแบบส
สแกน
สแกนไป
สแกน
แล้ว
แล้ว
แล้วนิดนึงไง
แสดงว่าเราวางวางบาร์ไว้สูงมากเลย
มันไม่ได้สูงขนาดนั้น ทุกคนมันไม่ได้ขนาดนั้น
แล้วสเปคหลักๆเลยของหนูว่าต้องเป็นคนดีไหมที่เข้ามาในครั้งนี้
ต้องเป็นคนดีแน่นอนค่ะข้อหนึ่งคนดี
ข้อหนึ่ง
ไม่กินเหล้า
ค่ะ กินเหล้าได้ <laughs> ก็เราก็กิน
อ้าว
ไม่เพราะเราก็ตีเออแก๊งเราก็
<laughs> เออ เราก็ใช้ได้เลย
ปาร์ตี้
อ่า
หรือว่าต้องถือศีลมา
ต้องต้องกินเหล้ากับเรา <laughs> อ๋อมาเสียภาพ
อย่าพูดอย่างนั้นมันเสียภาพพจน์ต้องปาร์ตี้
เออ
เพราะว่า
เออ
อ๋อเพราะว่า
hang out ได
<laughs> แบบว่า
งานงานค่อน้ข้างวัยรุ่น
ต้องแบบไปสังสรรค์กับเราได้จอย
สามารถ จริง ๆ ต้องการคนที่สบายสบายแบบเราอ่ะคือคือแบบว่าเราเราแบบว่าเหมือนดูดูดูแล้วเหมือนผู้หญิงแบบสำอางสำอางแต่จริงๆก็คือหนูลุยมากๆแบบ
อ่า
เออ
สบายสบาย
ต้องต้องมาช่วยเราทำงานไหม
อันนี้ อันนี้คือโปรโมทอยู่ใช่ไหม
ใช่
แต่เขาต้องมาช่วยเราทำงานไหมพี่มุก
<laughs> เขาต้องช่วยเราทำงานไหมก็ support ทางจิตใจ
อ่ากลับบ้านเหนื่อยก็ช่วยนวด
เอองานงานเราทำเองเออ
ๆมีท้อมีทำใจเกี่ยวกับเรื่องความรักไหมแม่มุก
<laughs>
ก็ท้อ <laughs> หนูว่าท้อท้อแหละเพราะว่าเพราะว่านี่ก็อายุแบบโอ้หนูก็คิดมากแล้ว
ปัดน้ำตาเลย แค่ตัวเลข
อายุแบบพอจะสามสิบก็เริ่มแบบว่ามีคิดว่าจะไปแบบว่าฝากฝากไข่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอคือเตรียมแผนไว้เลย
ใช่จริงๆเตรียมไว้ตั้งแต่เตรียมสถานที่ไว้แล้วค่ะจริงๆเหลือแค่ว่าช่วงที่สามารถ
เออ
จะแบบสมสมบูรณ์ที่สุดเพราะว่ามันจะอาจจะต้องแบบอวบขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
สมบูรณ์ที่